สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3TS Channel นะครับ อันนี้ก็เกม Contraband Police ใน Day ที่ 6 นะครับสะพานเสียหาย คือเรียกว่าเกมนี้ไม่ได้เล่นนานมากนะ คิดถึงเหมือนกันนะครับ เรียกว่าตอนนี้กระสุนเป็นไงวะ ประกาศจับ เอาจริงผมลืมไปเยอะแล้วตอนนี้ ซาฮารีตอนนี้คือสะพานเราเสียหายอยู่ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังยานพาหนะที่เกิน 3,500 ห้ามเข้า โอเคครับผมโทษทีเอามาเข้ามาเลย กดเลยวะ กด E โอเค ขออภัยนะครับพอดีผมแบบไม่ได้เล่นนานเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะ กระตุกกระตักกันบ้างนะครับในการส่งตรวจนะเรียกว่าไม่เชี่ยวเหมือนเดิมแล้วกันแต่การเปิดประตูในเชี่ยวชาญเหมือนเดิมสวัสดีครับผมออกจากรถด้วยฮะ ไม่อยากถือปืนนะผมกลัวลั่นว่ะผมขอถือมีดแล้วกัน แต่ถ้าลั่นก็เจ็บเหมือนกันนะ มีอะไรขายไหมครับนี่ไหมเอาอะ เพื่อนอย่างเงี้ยคุยกันยาวคุยกันยาวคุยกันง่าย
Atmaturo.
ขอดูเอกสารหน่อยครับจัดมาเลย ชื่อตรง อันนี้ตรงอายุไม่หมดครับผมมาจากอาคาริตัน กราดดุด 4,200 โอ้ยเพื่อนมันหนักเกินไปก็ดี เฮ้ยมันจะเข้าไม่ได้นะเนี่ย เบาะแสเรามีอะไรบ้างครับ รถสีดำรายการสินค้าไม่ถูกซาฮารี ยางแบนหนึ่งเฮ้ย เป็นไปได้ทุกคนเป็นไปได้ขออนุญาตเปิดไฟม่วงเพื่อ ยังไง ยังไง ยังไงเอานิ่ง
Obar ot obar šuplista kontrabando.
ช่วยบอกรับเงินนี้ไปเหรอเท่าไหร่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 
Osajo reviska meno mašinu,
โห 490มันน้อยไป
altagra eto akciski bako.
490มันน้อยไปโหเพื่อนไม่คุ้มความเสี่ยงเลยไม่คุ้มความเสี่ยงเลย ไม่เอามันเสี่ยงมันผมเสี่ยงนะเนี่ยผมเสี่ยงนะผมเสี่ยง <laughs> ผมเสี่ยงนะคุณรู้ว่าผมเสี่ยงอะเนี่ยไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยอยาโอ้ยืดอัด <laughs> ยัดมือครับ เนี่ยมา ซื้อใจตำรวจน้ำดีราคามันน้อยไป <laughs> ราคามันน้อยเกินไม่คุ้มความเสี่ยง <laughs> ความเสี่ยงผมเยอะ โอเค เคลียร์ไปหนึ่งยางแบนครับเรียบร้อยฮะ เขาเอาโคนี่เอาโคขุนเข้ามาด้วยครับคือไม่ได้ฮะ
Atmaduro.
โคขุนนี่อันตรายครับถ้าเกิดเอาแค่แอลกอฮอล์มายังพอทนนะเอามาฉีดโควิดเฉยๆยังได้ครับนี่โคขุนไม่ได้ฮะ ได้80เองเหรอโอ้โห ถ้ารับเมื่อกี้ได้490ดอลเลยนะแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเราโดนปรับเราโดนหนักอยู่นะ รถสีดำรายการสินค้าหน้าตาบ๊อบทรงแบบบ๊อบมาเล่ ถูกป่ะเนี่ย จอดด้วยครับรถคันเล็กนี้ไปได้นะ โชว์เลย โอ้วาเลยโอหน้าตาเหมือนปะไม่เหมือนนะน่าจะรอดอยู่คนนี้ เอกสารด้วยครับขออนุญาตนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุณซื้ออะไรปะ ซื้อบุหรี่ซื้อบุหรี่หน่อยครับผม ตอกแตกโอเคเราเทรดมา
Towarski.
achievement ขึ้นเลยฮะ ชื่อตรงนะครับชื่อตรงฮะโอเคเยี่ยมยอดครับผม เข้าอันนี้โอเคไม่หมดอายุนะครับค่อนข้างโอเคหน้าตาตรงปกผงซักฟอกสบู่ปุ๋ย อ้าวประตูมันเกือบจะดีอยู่แล้ว มันเกือบจะดีอยู่แล้วเพื่อน โอ้แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ให้เลยเดี๋ยวเคลียร์ให้เลยไม่ต้องห่วงเพื่อน เดี๋ยวเคลียร์โอ้เพียบเลยเพียบเลยเดี๋ยวเคลียร์เลยโอ้โหตรงนั้นยังมีโอ้โหเพียบเลย โอ้แงะมันอ่ะเนี่ย แงะมันแน่นอนเพื่อน เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับน่าจะไม่มีอะไรนะเพื่อนน่าจะไปได้แหละจริงนะสบายเลยเพื่อน โอ้โหอะไรอะ
Sadia gorodny.
อาวุธเลยเหรอ เฮ้ย ผมขอจับกุมนะครับ ขออนุญาตเข้าจับกุมโปรดยกมือขึ้นด้วยฮะ
Barasto sipka.
19โดนไปอีกหนึ่งซังเตโอ้นี่ได้เยอะว่ะ <laughs> วันนี้ลูกค้าเยอะว่ะ วันนี้ลูกค้าเยอะว่ะสบายเลย แล้วก็มีตรงนี้งัดไงอ่ะตรงนี้งัดไงอ่ะอย่างงัดอันเนี้ย ใช้มีดเหรอเอามีดเหรอ โอ้โห มันอึดจังอ่ะมีดจะพังอ่ะเนี่ย มีดจะพัง โอ้โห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 พังพูพังพูพังพูแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเพียบเพียบเพียบโอ้สบายวันนี้ <laughs> วันนี้คืออิ่มว่ะ ต้องใช้อะไรอ่ะชะแลงเหรอ ทำไงไอเนี้ยเปิดไม่ได้ดิ ใช้อะไรอ่ะ ไม้ตะบอง อ๋อนี่แป๊บเหล็ก โอ้โหอิ่ม อิ่มวันนี้อ้าวโอ้ยเต็มเต็มเต็มเดี๋ยวมาแป๊บนึง วันนี้อิ่ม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 ครับ เยี่ยมเลยครับ โกดังอยู่ไหนวะ โกดังอยู่นี่เอ้ามันข้างหน้านี่หว่าเอ้าโทษโทษเอ้าแล้วเข้ามาทำไมวะ เก็บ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 โอ้เพียบเพียบเปรมเปรมวันนี้เปรมกดออกไงวะโอเค ไม่เล่นนานจัดมึนหมดแล้ว ขออนุญาตเก็บแป๊บนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวโอเคจ่าเคลียร์ได้เลย
Arosko variš.
โอเคจ่าเคลียร์เลยจ่า สบายวันนี้ชิลเว้ย วันนี้ <laughs> ลูกค้าเยอะ <laughs> วันนี้ลูกค้าเพียบเลยเดี๋ยวโอ้โหไปส่งวันนี้รวยว่ะ ซาฮารีกับสีดำเลงเลยรถสีอะไรดำมะเนี่ยดำนะดำนะออกดำแดงนะ คนมันจะเอาอะนะคนมันจะเล่นนะ What?
What the fuck สวัสดีครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงลงมาเลยครับ ผมจะเปิดไฟม่วงเพื่อเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ น่าจะ ผมว่าไม่น่ามีแล้วแหละ มันจะมีทุกคนเลยเหรอวันนี้
Отлично.
มันต้องมีใครสักคนที่เข้าไปได้ <laughs> เข้าไปได้บ้างแหละจริง หน้าตาตรงด้วยตรงอะ หน้าตาตรงหมดอายุไม่หมด อันนี้ถูกต้องรถวาลาล่าวาลิล่า อันนี้หน้าตา ขอดูหนึ่ง เอ๊ะโอเคมันทรงผมเดียวกันแต่หนวดคนละแบบครับผม มาจาก AK ไม่น่าเข้าข่ายครับ แต่เนื่องจากความถูกต้องผมต้องขอตรวจรถมันเอียงทำไมวะเนี่ย โหยางแบน2เลยเหรอ ยางแบน2ทำอะไรมาเนี่ย ทำอะไรมาครับเนี่ยดูเครื่องยนต์ก่อน รถคุณ ดูแบบนี่นะ ขออนุญาตจดบันทึกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเรื่องหน่อยแล้วกันนะ
Minut czas.
เรื่องหน่อยครับผมไหนๆก็ตรวจแล้วขอตัวยัดตรวจเป็นแบบพิธีนะเป็นพิธีนะครับ เรียกว่าต้องนิดนึงฮะมีไก่ด้วยเหรอเอาไก่ไว้ด้วย แล้วก็ เลขทะเบียนรถตรงไหม VKN โอ้โห VKA 8343QG โอเคถูกต้องครับผมมีไก่1ตัวแล้วก็กระเป๋าเดินทาง5ใบซึ่ง ถูกต้องนะครับขออนุญาตเปิดไฟม่วงเพื่อเช็คของนะครับในไก่มีปะเนี่ย ไม่น่ามีนะใครยัดไก่วะ อ่ะ คืนของครับคืนของครับ
Maduro.
เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถครับ อันอื่นดูเรียบร้อยแต่ ผมจำไม่ได้ว่า ถ้าเกิดว่าแบบพาหนะเป็นไงมั่ง เสียมาผิดพลาดไปแข่งเข้าได้แต่ว่า มันเข้าได้ การนำเข้าสินค้าเข้าสู่คาริตัน มีใบตาของคาดเคลื่อนไปเสียการเข้าได้แต่ว่า สภาพรถเนี่ยทางเทคนิค เป็นส่วนหนึ่งการจราจรในการอย่างไรก็ตามจะว่าถ้ารถเทคนิคไม่ดีของรถไม่ใช่เหตุผลโอเคครับ เพราะฉะนั้นเขาแค่รถ <laughs> เขาแค่ไม่ดีฮะ รถเขาแค่ไม่ดีแต่เขาเข้าได้ครับโอเคครับถูกต้องฮะ
Отлично.
ยินดีด้วยครับวันนี้ปล่อยสักคนหนึ่งไปสักคนเถอะไปไม่มีใครเข้าได้เลยวันนี้ จริงปะเนี่ยไม่ใช่โดนหักนะโอ้แล้วเปิดไป <laughs> กูเปิดยับเลยกระโปรงหน้ากระโปรงหลังเปิดให้หมดอะ <laughs> ตำรวจด้วยมันเนียน
Nego Dajnara.
ปรับปรุงฐานที่มั่นเหรอต้องปรับปรุงเหรอโอ้โหจ่าเงินมีอยู่ 1,300 ดอลเนี่ยจ่าจะเอาอะไรผม ผู้บัญชาการเอาอะไรกับผม ถามผมมีตังค์ไหมถามผมเนี่ยมีตังค์ไหม
Czemu
กระสุนก็จะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวขอตรวจถามหนึ่งครับผมขอตรวจครับผมชื่อนะฮะ ชื่อไม่ตรงกันเหรอครับโอ้เป็นไปได้อะเป็นไงเนี่ยอันนี้ไม่ตรงโอ้โหเยอะแยะเลยครับผมโอ้โหไม่ค่อยได้การ์ดดุดเลิศเกินทุกอย่างแย่หมดครับผมขออนุญาตตรวจหนึ่งรอบเพื่อเป็นพิธีนะครับผมขออนุญาตนะฮะ เช็คทุกอย่างที่รถตึ๊บๆเผื่อมีอะไรแถม เผื่อมีอะไรแฝงมามีไหมนะมีไหมนะโอ้โหเพียบเลยว่ะ แต่ผมดูไปผมว่าไม่น่ามีอันเนี้ยคือเขาแค่เป็นคนที่ในรางวัลนำจับครับแต่ว่าไม่น่ามีอะไร จดอะไรเยอะแยะวะ โอเคพี่ ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับแต่ว่าพี่หน้าตรงนะพี่หน้าตรงเลยนะกับ350โอ้รออะไรอ่ะ <laughs> ก็จับเลย ไม่สนใจด้วยโอ้ราคามันโดนใจ <laughs> เงินมันโดนใจก็โดนอย่างเงี้ย เหตุผลไม่มี เหตุผลไม่มีโดนหมดอ่ะ <laughs> เงินมันโดนใจ อ้าวแล้วโอ้โหหาไม่เจอมานั่งแอบตรงเนี้ย นี่จบงานครับ สบายว่ะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนนะครับขออนุญาตไปเชิญขึ้นรถด้วยนะครับเดี๋ยวผมต้องพาท่านไปส่งที่ค่ายแรงงานนะครับ เอาของมาให้หมดยกเว้นมีดเอาคืนไปอันหนึ่ง เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอมีดเก็บไว้หน่อยเพราะว่าเป็นไม่ได้ว่าระหว่างทางเราอาจจะเจอกับ ของเพิ่มเติมครับผม มาทุกคนออกแล้วครับผม เชิญไปที่รถครับผมไม่ได้ไปได้แล้วฮะไปที่รถครับผม คุณก็ไปที่รถให้หมดครับผมเรียบร้อยฮะ ปัง มาแล้วจ้ามีปืน95นัดรับทราบครับ สวัสดีครับโอ้ไม่ได้มานานจะจัดกดเฮดเพื่อเปิดปั่นป่วนฮะ เฮดปั่นป่วนกดเจเปิดไฟหน้า ปะ เดี๋ยวผมจะไปส่งทุกคนที่นี่ก่อนนะครับผมไปส่งที่ค่ายกักกันก่อนนะครับผม เอ้า อะไรอะโดน200ค่าอะไรเนี่ย แล้วก็ดูแมปอยู่เลยเมื่อกี้แล้วรถผมก็เสียเหมือนกันนะแล้วผมเสียคนเดียวได้ยังไงอะ <laughs> อะไรวะเนี่ย เมียฉันจะฆ่าฉันเมื่อ เธอรู้ว่าฉันโดนจับได้ฮะ ติดคุกแล้วยังโดนเมียจับอีกเหรอเนี่ยเมียฆ่าอีกเหรออะไรวะน่ะ ชีวิตมันน่าเศร้านะเพื่อนนะ แต่ที่เศร้ากว่าผมเนี่ย ตรวจทั้งวันได้คนละ80 ดอลรถชนนิดหน่อยโดนไป200 หัวปวด ขับรถด้วยความระมัดระวังเอาอย่านะอย่านะอย่านะเอาหลบหนีหรือเอาชนะถามมาได้หลบหนีเอาชนะเราไม่เคยหนีอยู่แล้วแป๊กแป๊กแป๊กอย่ามายุ่งเดี๋ยวสู้อยู่สู้อยู่สู้อยู่เสร็จไปสองเสร็จไปสองอย่าแล้วนึงนะหลบซิกแซกก่อน อย่ายิงรถผมอย่ายิงรถผม โดนเหรอโดนเหรอ ขออนุญาตคนละ <laughs> ขยับตัวเยอะอย่าขยับตัวเยอะครับคุณกำลังกัดขวางผมนะครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ฮะ เอาหายหมดเลย โอเคอันนี้ไม่มีอะไรเดี๋ยวผมยังไม่เข้าร่วมภารกิจนะครับแล้วนี่มาชนอะไร <laughs> ทำอะไรกันเนี่ย ผมไปแล้วกัน <laughs> ไปส่งคนก่อนเดี๋ยวมานะฮะ อาจจะมีภารกิจที่เล่นก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวมาส่งคนครับ แต่เรามีภารกิจต้องส่งคนแล้วก็ไปนู่นนะดิ เอ้า อะไร อยู่ไหนอยู่ไหน ยังไม่ตายเหรอใคร ยิงผมเมื่อกี้ หาเฮ้ยเจอ กระสุนมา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 หลบซิกแซกโดนดิโดนดิจุกคิงจุกคิงจุกคิงไม่โดนเลยนี่ <laughs> จุกคิง โอ้ย ไม่โดนเลยหรือไงวะอย่าได้ red dot อย่าได้ red dot มีไหม red dot เนี่ย โอ้มีกระสุนนะลูกซองอีกแล้ว ต้องหาลูกซองมาใช้ซะละมั้ง สวัสดีครับแป๊บนึงนะครับต่อคิวไปก่อนนะพอดีเจ้าหน้าที่กำลังแวะเก็บตังค์อะกำลังไปครับผมแป๊บนึงฮะ โอ้ชีวิตปิดประตูมา ควันดำชั่วโมงโฉงเฉง ได้เงินเยอะอยู่นะเอาจริงๆส่ง3คนที่ได้ 2,000 กว่าดอลส่งของอีกได้อยู่ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาเงินก้อนนี้ไปปรับปรุงแล้วกันโอเคไหมเดี๋ยวผมแวะซื้อกระสุนปืนพกหน่อยนึงครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินไปปรับปรุงกันดีกว่าทำให้สูตรเรามันดีขึ้นหน่อย มาแล้วจานคนมาส่งครับ มา3คนนะขอราคาดีๆนะฮะเหมือนค้ามนุษย์เลยโอ้400โอเคเยี่ยมยอดตกใจ <laughs> มือไม้เปรี้ยหมดเลยได้เงินเยอะ ปิดครับผมแล้วก็เดี๋ยวเคลื่อนที่กลับครับผม ขอปิดไซเรนนะครับเนื่องจากว่าอาจจะเป็นการรบกวนกับประชาชนทั่วไปได้นะครับเพิ่งคิดได้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตัดขึ้นตรงร้านทางนู้นนะครับเพื่อจะซื้อปืนนิดหน่อยครับผมแล้วก็มีอะไรจะหมดอีกวะ เรามีอะไรจะหมดไหม หลบเลยครับหลบเลยครับหลบเลยครับ <laughs> ว่าจะไม่เปิดต้องเปิดเพราะว่ามันบังทาง ยังพอละพอละ เดี๋ยวแยกหน้าเอ้ยมันอ๋อผมนึกว่าแดงๆจุดแดงๆคืออะไรไฟท้ายรถปะโถเฮ้ยอย่าชนนะอย่าชนนะโอ้ โหกลัวเหลือเกินกลัวโดน200เลี้ยวซ้ายโอ้โหจะเลี้ยวได้เอาป้ายไปด้วยไป รถ ต้องปรับปรุงรถว่ะ แต่ใช้ไปก่อนแล้วกัน ฝืนๆไปก่อน ได้อยู่แหละ จอดกลางแยกครับ การขับรถถูกต้องดูอย่างผมเป็นตัวอย่างนะครับผม สวัสดีครับ
Atajcie.
ผมเอาเป็น กระสุนปืนพกนิดหน่อยแล้วกันนะจ้า พี่ เอาสัก8มาหน่อยแล้วก็พวกเครื่องมือมีอะไรจะหมดปะ ไอ้นี่ยังมีอยู่ตัวของ เอาอีกไหม มีดเรามีเยอะมากเอาพวกอันนี้เพิ่มแล้วกันอันหนึ่ง นี่อันหนึ่งอะ แล้วก็ปืนลูกซองเอาเท่าไหร่อะลูกซอง700กระสุนเรามีเยอะอยู่นะ เอามาก็ได้ โอเคเพราะเดี๋ยวได้เงินจากนี่อยู่ครับ
Interes.
ได้เงินจากโอ้โห อย่าชนรถผม อย่าชนรถผมผมจะไปแล้วเนี่ยแล้วผมขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยโอเค โทษครับโทษครับ <laughs> ใครมาสอนจอดรถอย่างงี้วะ จอดกลางแยกเลย ไปละ โอเคครับผมแล้วเดี๋ยวผมไปส่ง ของผิดกฎหมายก่อนน่าจะได้เงินมาอีกก้อนหนึ่งครับผมปรับปรุงศูนย์ได้พอดีเดี๋ยวปรับปรุงพื้นที่หน่อยแล้วกันครับให้มันดีหน่อยนะ ระหว่างทางอาจจะโดนดักตีก็ได้ครับแต่ก็ดีนะได้เงินนะได้เงินได้ของได้กระสุนด้วย คิดในแง่ดี ก็ดีเหมือนกัน ขับถูกทางป่าวะน่าจะถูกก็จะไม่ผิดนะน่าจะไปถึงสุดทางแล้วก็เลี้ยวขวา ใช่ไหมใช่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 เอออย่านะอย่าชนผมนะอย่าชนผมนะโอ้โห ขับรถก็แรงยังวะ เมืองเนี้ย หลบหน่อยหลบหน่อยเข้าศูนย์เข้าศูนย์เลี้ยวซ้ายเข้าศูนย์มาแล้ว ทุกคนอย่าชนคนนี้นะมันเดินล่อโดนชนมากพูดจริงคนเนี้ยมันคือตัวไว้เก็บเงินเราอ่ะจริง มาแล้วครับหมวด โอ้โหกู300เป็น 1,500โอเคครับงั้นน่าจะเรียบร้อยครับปุ่มไหนวะ ถอยยาวๆถอยยาวๆครับผม อย่าชน มาโยกมาครับโยกมา
One hour later.
เรียบร้อยครับผม ดับเครื่องยนต์ ลงก็ดับเองลืมปิดไฟแป๊บนึง ปิดไฟไงอ่ะโอเคเรียบร้อย เรียบร้อยครับรถสภาพดีสุดๆ เพื่อนจะขี้คลายเหรอเพื่อนขี้คลายเสมอครับผม เอาลูกซองขึ้นมามาแล้วว่ะกระสุนมีกี่นัด110โห180เลยเหรอ แล้วผมเก็บมาขนาดไหนวะเนี่ย ขออนุญาตใช้คอมสักครู่ครับผมเราจะทำการตรงนี้เราเป็นยศจ่าอยู่ อาคารสำนักงาน ต้องเขาเรียกอะไรนะเมื่อกี้เขาบอกให้ปรับปรุงอะไรสำนักงานหรืออะไรวะ ไม่พอ โปสเตอร์ไม่ต้องเขตขนส่งไม่เอา ถนน ไม่พอ ไม่พอ พอ ต้องทำอะไรอ่ะบุคลากรเหรอ จ้างเพิ่มเหรอ จ้างไม่ได้ดิอันนี้เพิ่มตังค์ได้แต่ไม่ต้องเพิ่มหรอกแค่นี้มันก็ไม่ช่วยอะไรอยู่แล้วอะ ฮะ 3,000 เลยเหรอ โหไม่มีตังค์อ่ะ อ๋อเข้าใจแล้วคือถ้าเกิดเราอ่ะไม่ยอมอัพอันเนี้ยเราไม่สามารถซื้อของได้ด้วยเว้ยเพราะว่าออฟฟิศเรามันโกโลโกโสเกินไปนึกออกไหมมันโกโลโกโสเกินไปที่มันจะมีของดีๆอ่ะนึกออกไหม ลงรถ เขต ผมนี่กันทำประตูใหม่ไหมเอาประตูแล้วกัน เนี่ยนะ ดีขึ้นแล้วเหรอ อ๋อเนี่ยนะ เป็นอย่างนี้จะอย่างนี้เป็นงี้1,000อะนะ อันเนี้ยโอ้ อันเนี้ย ดูดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ อันเนี้ย โหแค่เปลี่ยนไฟลงรถ ถนน เฮ้ยดูดีว่ะ น่าทำถนนมากกว่าอีก โอ้ดูดี รั้ว โอ้ เฮ้ย คือทุกอย่างดูดีนะ แต่ว่า ประตูดูไม่คุ้มอ่ะ <laughs> ไม่ทำได้ป่าวะเฮ้ยขอเก็บตังค์ก่อนนะผมว่าไม่คุ้มอ่ะเอาไปทำถนนเลยดีกว่าจริง นะเพื่อนนะอยู่อย่างนี้ไปก่อนนะเพื่อนนะมันไม่ได้แย่หรอกมันอยู่ได้เอาบ้านผมก่อนดีกว่า <laughs> บ้านผมดีก็พอแล้ว เน้น <laughs> เน้นของตัวเองดีกว่าอ่ะโอเคครับทุกคนยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณมากกับการติดตาม Day 6 ของเกม Contraband Police ด้วยนะฮะมาดูกำไรขาดทุนเนี่ยวันนี้โดนเท่าไหร่เนี่ย กำไรอยู่ฮะโอเคครับผมก็เดี๋ยวติดตามกันใน part ต่อไปแล้วกันผมจะพยายามมาทำให้ครบนะครับตัวของเกมนี้ก็เล่นอย่างต่อเนื่องแล้วกันพยายามอยู่นะฮะอ่ะ เจอกันในคลิปหน้านะครับยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe ตามผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยว่าผมลงคลิปจะแจ้งเตือนสุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับทุกคนนะ